ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคครับ จะพามากินร้านเทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือ แห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงและกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ดครับผม
ฮะชื่อร้านอะไรนะขออีกทีสิพี่
ก็ว้าวุ่นเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคครับ จะพามากินร้านเทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือ แห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง และกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ดครับผม
ขอชัดๆอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคครับ จะพามากินร้านร้านนี้ครับ กับร้านเทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง และกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ดครับผม
พี่หนูขออีกรอบนึงเถอะ
โอ้ยตายแล้วแอดมินเอ้ยเอางี้นะ เธอจะกินเธอกินเลย ฉันไม่กินแล้วฉันกลับดีกว่า โอ้น่าเบื่อ